กดถูกใจคอมเมนต์ให้หน่อยนะ ขอบคุณครับ Wall Street Art ของเมืองตราด ที่อยู่ด้านหลังผมนี่ฮะ มาภาพแรกกันก่อนเลยดีกว่าฮะภาพแรกนี่ก็เป็นภาพแบบประกาศอิสรภาพนะฮะเมื่อรศ112นะฮะซึ่งจังหวัดตราดเนี่ยเอาไปแลกกับจันทบุรีซึ่ง ฝรั่งเศสนะฮะได้มายึดครองจังหวัดตราด ยาวนานถึง2 ปี 6 เดือนกับ 7 วันนะตามตำราที่ท่องไว้เป็นไงฮะคนตราดก็ต้องท่องได้ประมาณนี้นะฮะภาพที่ 2 ก็เป็นภาพเกี่ยวเนื่องกับภาพแรกนะฮะใน Wall Street Art ก็คือภาพของเลสดังกัมปอต ซึ่งถือว่าเป็น ที่ทำการของฝรั่งเศสตอนนั้นนะฮะในรศ112นะฮะ คือเลสดังกัมปอตก็อยู่ใกล้ๆบริเวณด้านนี้นะฮะภาพที่3นะฮะเป็นภาพของศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินนะอยู่ที่วัดโยธานิมิตรนะฮะคือเข้าไปในวัดอยู่ซ้ายมือท่านเข้าไปไหว้สักการะได้เลยนะฮะนะไปด้วยความแบบนอบน้อมหน่อยหนึ่งฮะ ภาพนี้นะฮะก็เป็นภาพของอนุสรณ์สถานยุทธนาวีที่เกาะช้างฮะเพื่อรำลึกถึง การสละชีพสละชีวิตของทหารเรือนะฮะเมื่อพ.ศ. 2484ฮะหรือว่ายุทธนาวีที่เกาะช้างนะฮะอยู่ที่อำเภอแหลมงอบนะฮะอำเภอแหลมงอบนะครับ ภาพที่3นะฮะนี่ก็คือศาลาราชการุณเขาล้านนะฮะหรือว่าศูนย์สภากาชาดไทยเขาล้านนะฮะเมื่อครั้งที่ประมาณ เขมรแดงนะฮะแตกแล้วก็มีการอพยพลี้ภัยมาที่จังหวัดตราดนะฮะ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่9นะได้ทรงดำริสร้างไว้นะฮะภาพนี้เป็นหอนาฬิกาเก่านะฮะคืออายุรุ่นผมเนี่ยได้มีโอกาสเห็นเพราะมันอยู่ตรงห้างสรรพสินค้าของจังหวัดตราดห้างเทศบาลของตราดนะฮะ เนี่ยภาพต่อไปเป็นแลนด์มาร์คของแหลมงอบนะฮะคือใครมาแหลมงอบเนี่ย ก็ต้องไปถ่ายรูปตรงนี้ฮะประภาคาร แหลมงอบนะฮะเหนือหรือว่าคนแหลมงอบเรียกว่ากระโจมไฟนะฮะ ซึ่ง มันถ่ายรูปสวยฮะแล้วก็มีป้ายสุดแผ่นดินตะวันออกนะฮะอยู่บริเวณด้านนี้ถ่ายรูปสวยถ่ายรูปสวยนะฮะ ต่อไปก็เป็นหาดทรายดำนะฮะหาดทรายดำนี้ก็เป็นหาดทรายดำที่ คือทั้งโลกนี้มีอยู่5แห่งนะฮะแล้วก็ในประเทศไทยมีอยู่แห่งเดียวนะฮะอยู่ที่อำเภอแหลมงอบเช่นเดียวกันนะหาดทรายดำก็ เป็นหาดทรายสีดำนะฮะเม็ดละเอียดเล็กๆนะฮะและอยู่ระหว่างการปรับปรุงในช่วงนี้นะฮะ ต่อไปนี่เกาะไข่หัวเราะนะฮะเป็นเกาะเล็กๆนะฮะเป็นหินที่มีต้นไม้งอกอยู่ต้นหนึ่งนะฮะซึ่งมันคล้ายๆกับต้นไม้ในหนังสือขายหัวเราะสมัยก่อนนะฮะเด็กรุ่นใหม่ได้อ่านไหมขายหัวเราะ นะครับก็จะเป็นแบบภาพประมาณกันว่ามีคนติดเกาะนะและมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่ง นี่เลยฮะอยู่ใกล้ๆบริเวณเกาะกระดาษของจังหวัดตราดนะฮะซึ่งเกาะกระดาษก็เป็นเกาะเดียวของประเทศไทยนะที่มีโฉนดถูกต้องตามกฎหมายนะฮะ นี่จุดชมวิวนะฮะจุดชมวิวไก่แบ้นะฮะ เป็นจุดชมวิวที่คนมาเกาะช้างก็ต้องไปถ่ายรูปสักครั้งหนึ่งนะฮะตอนพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นนะก็จะมองเห็นเกาะนะฮะก็จะมีเกาะหยวกนะฮะเกาะร่มเกาะสุวรรณนะ เกาะมันนอกเกาะมันใน ก็ประมาณนี้นะฮะเข้าไปก็ถ่ายรูปกันได้นะ ต่อไปเป็นสะพานวัดใจนะฮะของบ้านน้ำเชี่ยวนี่ก็ส่วนของอำเภอลำงอบนะฮะสะพานวัดใจก็เป็นสะพานสูงนะเชื่อมระหว่างสองคลองด้วยกันนะฮะ ซึ่งบ้านน้ำเชี่ยวก็จะเป็น วัฒนธรรม ของการอยู่ร่วมกันนะฮะแล้วก็มี อาหารอร่อยนะฮะและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นสถานที่ศึกษาดูงานนะฮะ ต่อไปท่าละแนะนะฮะท่าละแนะก็หมายถึง ป่าชายเลนนะฮะป่าชายเลนที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะฮะ รากไม้นะที่ป่าชายเลนท่าละแนะเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นจุดถ่ายรูปนะฮะแล้วก็จุดศึกษาธรรมชาติที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะฮะใครไม่เคยไปต้องลองไปนะฮะ อันนี้ก็คือผมแนะนำเลยฮะแต่ว่ามากลางวันอาจจะร้อนหน่อยนึงก็คือ พระจมน้ำนะฮะพระจมน้ำนี่เป็นแลนด์มาร์คใหม่เพราะว่า คือบริเวณนี้เมื่อก่อนเป็นสำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรม ของสำนักสงฆ์เขาคุณธรรมนะหรือว่าเขาละกรรมนะฮะ พระท่านก็ได้สร้างพระไว้หนึ่งองค์นะฮะก็ซึ่งเป็นพระที่ไม่ได้จมน้ำนะแต่พอครั้งคราวหนึ่งขึ้นมาก็ ชลประทานก็มีการพัฒนานะบริหารจัดการน้ำก็มีการกั้นเขื่อนน้ำก็สูงขึ้นนะกุฏิต่างๆก็เลยจมน้ำและพระก็มีการจมน้ำเป็นแลนด์มาร์คที่ท่องเที่ยวใหม่นะฮะ ต่อไปก็เป็นเจดีย์สามท่านเจ้าคุณนะฮะเจดีย์ศาลเจ้าคุณท่านเจ้าคุณนี่ก็อยู่ที่วัด ไผ่ล้อมนะฮะก็เป็นเรื่องของท่านเจ้าคุณ สามท่านเจ้าคุณของวัดไผ่ล้อมนะฮะที่สนับสนุนทางด้านการศึกษา นะฮะค่อนข้าง สนับสนุนได้ดีลูกศิษย์วัดไผ่ล้อมก็ เป็นผู้บริหารของประเทศหลายท่านด้วยกันนะฮะต่อไปก็เป็นวัดโยธานิมิตรนะฮะวัดโยธานิมิตรก็เป็นที่ตั้งนะของ ศาลพระเจ้าตากสินนะฮะวัดโยธานิมิตรก็เป็นวัดที่ ใช้ทำพิธีดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยาตั้งแต่สมัยพระเจ้าตากสินมหาราชแหละนะฮะ วัดโยธานิมิตรไปเรียบร้อยขึ้นมาก็เป็นวัดบุผารามนะฮะวัดบุผารามนี่ก็เป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดของจังหวัดตราดนะฮะใครมาก็ต้องแวะไปหน่อยนึงนะฮะมีพิพิธภัณฑ์นะฮะมีโบสถ์เก่าเป็นโบสถ์สองชั้นนะมีโอกาสท่านก็ไปชมกันได้เลยนะฮะ ต่อไปก็นี่ฮะพิพิธภัณฑสถานของเมืองตราดนะฮะมีประวัติต่างๆอะไรที่เกี่ยวกับ จังหวัดตราดครบเลยอันนี้เป็นภาพอันนู้นเป็นของจริงนะฮะอยู่ตรงนี้เองโอ้โหเป็นไงใกล้แค่นี้เองนะฮะได้เห็นทั้งภาพได้เห็นของจริงนะถือว่าเป็นบุญภาวาสนาส่งของเราทั้งสองคนทั้งสองคนด้วยนะ ต่อไปก็เป็นวัดคีรีวิหารนะฮะวัดคีรีวิหารหรือว่าวัดเขานะฮะก็อยู่ที่ บ้านท่าเลื่อนบ้านตะกลางอะไรประมาณนี้ฮะไปเป็นเส้นทางที่เราจะไปทางอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนะฮะ ต่อไปอ่าวสลัดของเกาะกูดนะฮะอ่าวสลัดก็มีสัญลักษณ์เป็นพระใหญ่นะฮะเวลาคนที่ไปเกาะกูดนะฮะ ท่าเรือต่างๆที่จะไปรีสอร์ทเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะไปจอดที่อ่าวสลัดนี่แหละฮะไม่ว่าจะเป็นท่าเรือ เฟอร์รี่เรือสปีดโบ๊ทอะไรต่างๆนะฮะภาพต่อไปก็เป็นศาลเจ้าพ่อหลักเมืองตราดนะฮะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองตราดก็เป็นเก๋งจีนนะฮะตอนนี้เราก็มีภาพอยู่เท่านี้เลยนะฮะซึ่ง อนาคตข้างหน้าก็จะเต็มนะฮะก็จะเต็มด้านหลังนี้นะฮะบริเวณด้านนี้ก็เป็น บริเวณด้านนี้ก็เป็นกำแพงนะฮะกำแพงของเรือนจำจังหวัดตราดนะฮะซึ่งเกิดท่านมาในยามเย็นๆนะมาถ่ายรูปนะสวยนะฮะถ้ามาตอนกลางวันขึ้นมามันอาจจะร้อนแสงอาจจะไม่สวยอะไรต่างๆแนะนำนะฮะถ้ามีโอกาสมาตราดนะฮะแล้วก็ แวะๆมาเที่ยวได้บริเวณด้านนี้เลยนะฮะเป็นไงสวยนะสวยนะ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะฮะกด Subscribe